เอฟ ซี ทานข้าวด้วยกันครับพี่น้อง ยินแต่เสียงเลยนะครับพี่น้องตื่นมายังไม่ได้หวีผมหวีผมเลยหิวข้าวเลยพี่น้องทานข้าวก่อน วันนี้ก็มีกับข้าวเนี่ยพี่น้องมาเด้ออยู่ที่ต่างประเทศนะคะ มีปลาทูทอดพี่น้องสองตัว นี่ปลาทูสองตัวนี่พี่น้องทอดแล้วนี่ ตัวใหญ่ๆอยู่นะเนี่ยอ่า แล้วก็มีเนี่ยพี่น้องน้ำพริกอืม มีน้ำพริกแล้วก็มีนี่พี่น้องผัก ผักเต็มถาดเลยพี่น้องนี่มีมี ข้าวโพดต้มนะพี่น้องข้าวโพดอ่อนแล้วก็มีมะเขือ ให้พี่น้องดู มีมะเขือพี่น้องมีเนี่ยมีผักสลัดคอสนะพี่น้อง มีมะเขือมีถั่วต้มนี่พี่น้องมีมะเขือต้มด้วยมีแตงกวา ผักแซ่บๆเลยพี่น้อง มีผักกาดขาวลวกเลยนะ แล้วก็น้ำพริกปลาทูปลาทูทอดอีกนะพี่น้อง นะครับพี่น้องทานข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆข้าวไรเบอรี่อืม เป็นพริกปลาทู มองเห็นพี่น้องโต๊ะมันแคบ อืม เอาน้ำกันเด้อพี่น้อง อันนี้พี่น้องกันไม่เห็นนะ เอ้ยพี่น้องเดือผักเต็มเต็มถาดเลยนี่ พริกปลาทูผักสลัดคอสนี่ผักสลัดคอสสีม่วงนะพี่น้องนี่ ข้าวด้วยพี่น้องมีแต่เสียงมาเด้อพริกปลาทู ช้อนกลางตักพี่น้องซื้อเข้ามาเนี่ยไม่ตำนะ ปรุงเอา อืม อร่อยพี่น้อง อืม ตัดคอสสีม่วงพี่น้อง อร่อย อย่างนี้เลยพี่น้องม้วนๆนี่ ใช้มือนะคะพี่น้องขอโทษขออภัยด้วย อืมมะเขือ เขือต้มพี่น้อง ถั่วฝักยาวพี่น้องต้มแล้วอันนี้อืม ข้าวโพดอ่อนต้ม ข้าวโพดอ่อนต้มนะพี่น้องเรามาต้มมากินน้ำพริกอร่อยนะมันหวาน อืมตรงหัวมันก็กินได้หมดเลย ปลาทูพี่น้อง ใช้มือพี่น้อง โอ้ร้อน อืม ทำได้ใหม่ร้อนพี่น้อง อืม ร้อนหลายพี่น้อง อืมผัก แตงกวาพี่น้อง พริกตำเอ๋ไม่ได้ตำเองซื้อเข้ามามัน อะไรใส่น้ำเยอะพี่น้องเลย เอามาอุ่นน้ำใหม่ เขาเรียกป่นปลาทูเนาะพี่น้องเนาะ อืมอืม โอ้ตอนน้ำมาต้มมันหวานมากเลยนะ อืม รู้ว่าสลัดคอสเมื่อกี้นี้น้ำพริกปลาทูอร่อยจริงๆนะพี่น้องนี่ เป็นสีม่วงอืม ใบตรงปลายปลายเป็นสีม่วงพี่น้องแต่อร่อย กินพริกปลาทูมันเข้ากันเลยนะพี่น้อง กรอบนะ แตงกวา อืมอิ่มแล้วพี่น้อง ผักเต็มถาดเลยพี่น้องเอ้ย มีผักต้มด้วยพี่น้องเนี่ย กาดขาวต้ม โอ้อิ่มแล้วพี่น้องเลย ก็เป็นคลิปมันสั้นๆนะพี่น้องก็จะไปแล้วครับพี่น้องฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะจะมีกำลังใจทำ อี พี หน้าต่อไปครับพี่น้องก็ขอให้พี่น้องในประเทศต่างประเทศเดินทางไปไหนขอปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะคะพี่น้องทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทุกคนนะคะพี่น้องสุขภาพแข็งแรง ไปก่อนเลยนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะบ๊ายบาย